นี่ว่าไม่โดนตก aespa comeback scene หนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตก แก girl group มาจ้า
เออ
เออแต่ช่วงหลังเรา run วงการ girl group อยู่นะ
ใช่เพราะว่าเราอยากสวยแบบน้องๆ
จริง เดบิวต์ เป็นแม่
<laughs> โอ้ยเป็นออนนีพอได้ไหม
เอาอันนี้ก็ได้เออ
เอออย่าแม่เลย
ถ้าน้องให้ใช่
เออเออให้น้องให้เหอะ
เออน้องให้เหอะขอร้องอ่ะทุกคนกลับมากับ
เออ
aespa จ้า น้อง comeback แล้วแตกแตนไม่ไหวหลังจากที่ไปเทศกาลดนตรีมา
จริง เออ
ปังนะ
จริงฉันเห็นอยู่
เลิศนะอ่ะ เออ ทีนี้ก็กลับมา comeback นี้ด้วยเพลง Girls
อื
ผู้หญิงหลายคน
ม <laughs> มึง
กูจะแปลทำไม
เออ
ก็เขามีสี่คน girl เติม S
โอเคโอเคก็คือนั่นไง
ครูสอนผู้หญิงหลายคนเออใช่
เออผู้หญิงหลายคนถูกก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกแกมมา
เออเอาถูกแกมาอ่ะแกประเด็นคือว่ามากับ
<laughs> งงเลย
comeback น้อง เสร็จปุ๊บจะมาเก็บตกด้วยเออ
อ่า
เพลง Life Too Short
อ๋อโอเค
ชีวิตมันสั้น เฮ้ย กู
<laughs>
เอาให้เขาอีกละเออ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเซลกันก่อนไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ หื
อืมหูยจริงสวย
ม อุ้ยนิงนี่โอ้โหจิเซล เฮ้ยคาริน่าเปลี่ยนสีผมอะมึงน้องเหมือน AI อะ
อืม แกเขาไปชั้นไหนเนี่ย
โอ้โห อยู่ไหนเนี่ยกวางยาแล้วหนึ่ง
เออโอ้โห
มึง คิกอิดปะ
เออ
อุ้ยจิเซลสวยโอ้โหนิ่งนิ่งบลอนด์ว่าเฮ้ยน้องหนาวเปรี้ยวไม่ไหว
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะโอ้
เฮ้ย
อ
แมมืบ้า
ม
อุ้ยเก๋มากชุดนี้ดี
สวยมากเลยอ่ะ
หนิงหนิงเลิศมากอ่ะ
อืม หัวเนี้ยชอบทรงเนี้ย
เออ โอ้โห มอไซค์ไปเลยดิแก เฮ้ยมึง
โอ้
อุ้ยนาวิส
เออ ใครวะ
เออ คนบงการเหรอ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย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 โอ้อุ้ยน้องหนาว เฮ้ยงู
โอ้
มึงทำไมงูตัวเล็กจังอะ
นั่นน่ะดิ ครั้งที่แล้วงูตัวใหญ่อยู่นะ
เออ
อุ้ยแต่สีผมนี่สวยว่ะ
อุ้ยเออ
อืม
โอ้โห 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 next level โหดูจีเซลดิ
อืม
รถคาริน่าผมสีนี้เหมือน AI เข้าไปอีกเออ
จริงเออ
โอ้โห ชินเหน่ง
สวยจริง
โลกแม่เวอร์โอ้
โอ
ย้
ย
น้องหน้าเปรี้ยวเวอร์มึง
โอ้ย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยสู้ว่ะ
เหมือนเลย
เออ เหมือนมากอ่ะ โหเนี่ยมังกรแล้วไงป๊ามึงเฮ้ย เอาแล้วส่วนปฏิบัติการ
อ๋อนี่นะเออ
เหมือนหนิงหนิงปะ
อืม
เฮ้ย เออท่าเขาเลิศนะเต้นง่ายอยู่นะ
เออ เออเต้นตามได้
อืม
อืม
อยากได้เป็นปักผมอะ
เอาตะเกียบไปก่อนกัน
เออได้ได้ อุ้ยสีม่วงสวยนะ ชุดเนาะมันเปรี้ยวเนาะ
จริง
น้องหนาวเลิศมาก
ใช่ น่ารักอ่ะ
โอ้อยากทำผมสีนี้เลยอะ
อืม
อันล็อกว่ะ อุ๊ย
อะไรวะมึง
ไม่รู้มันเข้าไปนานละ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อุ๊ย อุ้ยซีเซลเลิศ อุ้ย เก๋อะ
โอ้
ปางเขาจะสู้กันละ
เออเออเออ
ไฮโนตมากๆโอ้โหมึง
โอ้โห โอ้โห
เข้ามาละ
มันคือหัวใจงูอะไรอย่างงี้เปล่าวะ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ย มันแบบจะมาฆ่า
เออนี่ไงเขาทำลายแล้วอ่ะ
นั่น จบเลยเหรอ
เออจบเลย Girls
เฮ้ยมึงใครกูอยากรู้มากว่านี่คือใครอ้าวตายมึงมัน
อ้าว อ๋อเพราะเขา ฆ่าอีเออฟันอันนั้นเออ
ฟันหัวใจไปแล้ว ยังไม่ทันรู้เลยว่าคือใครตายไปละ
วิชอบโลโก้อ่ะ
โลโก้ใหม่
เออเก๋ว่ะ
เก๋ๆ อุ้ยสีใหม่สีม่วงอุ้ยเข้ากับเสื้ออยู่นะ
เออ
กูรู้ป่าวะ
เออ
มึงคำถามเดียวงูตายง่ายไปไหม <laughs> แบบแบมบา
เออ
แบบแบมบาที่ตัวใหญ่สุดวะอันนี้เหลือตัวแค่นี้อีดอกกูนึกว่างูเขียวหางไหม มึงตอนก่อนหน้านี้เดบิวต์เป็นงูเหลือมแบบแบล็คแมมบ้า
เออ เออใหญ่ๆเออ เออ
อันนี้มาตัวท่านนี้ มึงพิพิธภัณฑ์งูใหญ่กว่านี้อีกนะ มึง แบบ มันจิ๋วอะ <laughs> เขามี
ไม่ หรือว่าคืองูตัวนั้นน่ะอาจจะเป็นคนหรือเปล่า
อ๋อ
ที่บางวงการแต่ว่ามันก็มีแบบเหมือนแบบเอองูเลี้ยงอ่ะ
งูเลี้ยงไปอีก
เออเออ งูเลี้ยงเออเออ
แกงกอง
โอ๊ย
มึงทำไมอ่ะอันนี้สรุปงูตายแล้วเนาะ
ก็ตายแล้ววะ กูก็ไม่รู้
อันนี้คือปิดฉาก
พี่จ๋าแล้วบอกอ่ามีกันก็ได้อ่ะ
เออปิดฉากแบ็คแมมบาเดี๋ยวไปเริ่มเรื่องใหม่
อ๋อเอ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 อก็คงอย่างนั้น
ใช่ปะเออเพราะว่าเดี๋ยว งูมันก็เก่าไปอ่ะเออเพราะว่า
เออเออเออต้องหา
เขา
story ใหม่ละ
ใช่เพราะว่าเขานี่ไงมังกร
เออ อ๋อด้านหลังไงด้านหลัง่
ใช มังกรแล้วไงป๊ามึงเห็นปะพี่น้องตึกชมพู
เออ
คิกอีสีเหลืองอันนี้สีแดงมึงเอามาเทียบเลยเอาเวลาคลิกคลิกคลิกเนี่ยมันใช่
เอา แดง เออ โอ้ย
เฮ้ยอ่ะเลิศนะอ่ะ
ตลกว่ะ เลิศเลิศเลิศ
เออแต่ว่า
ก็คือทั้งเพลงชมแต่น้องสวย
ใช่กูไม่ฟังเพลงเลยนะตอนเนี้ย
สวยจริงเออเออ
เอ้ยแต่ว่าชอบอันดับแรกนะชอบ costume มากเลยอะ
เออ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 
เออคือแบบมันคืออันอื่นอะก่อนหน้านี้มันก็จะมีความหวานหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อันนี้ก็คือมาแบบเปรี้ยวๆอินเตอร์มาแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเซ็กซี่ขยี้ใจอยู่
ดี อ่า อืมอืมเออเอออินเตอร์ ดีใจ
<laughs> ขยี้ใจอยู่เออ
แต่สวยจริงสวยทุกคนเลย
จริงเออแล้วก็ปรับลุคมาใหม่น้องหนาวก็คือผมยาว
เออเออเออ จริงน่ารักมากเลยอ่ะผมยาวอ่ะโอ้
เออผมบลอนด์แบบเออแต่ตัวเปียงนึงอะตอนแรกนึกว่าชงนมผง ชิแดะชงพริกให้หนูกิน
อ๋อ
เปรี้ยวไม่ไหวเออคารีน่าก็คือ
อุ๊ยสีผมนี้เออดีมากมันน้ำเงินเหรอวะหรือม่วงม่วงวะ
ผมน้ำเงิน มึงแล้ว ไม่รู้คือมันแบบม่วงๆน้ำเงินอะแล้วพอยิ่งพี่คารีน่าทำสีเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบยิ่งเหมือน
เออเออเออ
AI เข้าไปอีกอะ
จริง
แล้วตอนสลับอะคือแบบอันนี้สลับแล้วใช่ไหมก็คือแบบ
เออเหมือนมากเออ
AI แล้วเป็นคารีน่าเออแต่ก็ดูเหมือน AI มากจริงอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนชีหนิงก็คือยืนหนึ่ง
จริงจริง เออ
ความเปรี้ยวความเก๋ใช่ปะอันดับหนึ่งจีเซลปิ่นปักผม
เออเอามึงเอาตะเกียบไป
มันได้ ได้เดี๋ยวเราจะเก็บข้างล่างเออมึงดีนะแต่ว่า
เออ <laughs> ดีดี
พูดถึงเรื่องเพลงอันเนี้ยรู้สึกว่าเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันดูฟังง่ายขึ้น
อ่ะฟังง่าย
เพลงมันดูแบบมันอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆ
แปลว่าอะไรวะอย่างเงี้ย
เรื่อยๆเรื่อย
เออไปเรื่อยๆคือมันไม่ได้มีท่อนแบบ next level หรือแบบ
ๆเออเออเออ
I'm a savage อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเออเออเออ
อาจจะไม่ได้มี part นั้นแต่มันดูเหมือนแบบฟังง่ายขึ้น
ฟังง่ายฟังเรื่อยๆ
ใช่ใช่อะไรอย่างงี้
ฟังได้ตลอดอืม
ก็อาจจะเป็น outro หรือปะว่ามาฆ่างู
ก็เป็นไปได้ก็ <laughs> อ๋ออ๋อไปเรื่อยมาอ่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 า
แล้วค่อยแบบไปเริ่มใหม่ ใช่ เออตกลงงูตายจริงๆใช่ปะทุกคน
อ่าอ่าทุกคนยังไงก็มาบอกหน่อย
กูอยากรู้มาก ใช่ก็มังกรแล้วไงป้า <laughs> กูติดใจมากกูชอบมังกรมากมังกรแดงเออเออกูว่าเขาก็คงอยู่ในมิติเดียวกันแหละของตึกชมพูอ่ะมันก็วนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ
อ่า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 เอากันแดง <laughs> อ่าอ่า กูเชื่อ
เอออ่ะต่อไปจะไปดู Life Too Short
อ๋อโอเค
เอออันเนี้ยเป็น เพลงภาษาอังกฤษ
อืม
เออเป็น Eng version ที่น้องเนี่ยน่าจะไปขึ้นแสดงด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เออแต่ว่าวันนี้มาในรูปแบบของ MV ใช
MV อ้าโอเค่เดี๋ยวไปดู
อ่ะไปดูกันจ้า โอ้โหภาพ
สวยมากเลยอะ
มึงดอกไม้นั้น โอ้ยน่ารักมาก
All of this discussion, talking about nothing you'd ever said to my face. You think you're with the gospel, but they're only trouble.
โอ้ยจีเซลน่ารักอะชุดดี
I ain't got the time to waste.
อะ
You need to get a life, 'cause life's too short. You must be bored out of mind. You should really take the notes and somewhere else, 'cause you've got to realize I'm doing me regardless, and I don't care what you say about it.
หวาน มากเสียงหวานมาก น่ารักอะ
And it don't matter if you like it or not. I'm having all this fun, so why would I ever stop doing me regardless?
อุ้ย
No, I don't care what you say about it. And I'ma do it any way that I want.
สวยมาก
I'm having all this fun, so why would I ever stop? Some people are so mean, all behind a phone screen when we're trying to live our lives.
เอ้ยน่ารัก อะ
Why you gotta be so vicious? Be about your business instead of getting up in mine.
เออ
You need to get a life, 'cause life's too short. You must be bored out of your mind.
เนื้อเพลง ดีมากอะ
You should really take the notes and somewhere else, 'cause you got to realize, got to realize.
อุ้ยน่ารักเนาะ ปุ๊กปิ๊กอะ เป็นบาร์บี้
And I don't care what you say about it.
โอ้ยชุดอีกชุดหนึ่ง
And it don't matter if you like it or not.
โอ้ยรถ อุ้ยหลิงหลิงสีผม
I'm having all this fun, so why would I ever stop
ม่วงอะ อุ้ย
doing me regardless? No, I don't care what you say about it.
น่ารัก
And I'ma do it any way that I want. I'm having all this fun, so why would I ever stop doing me regardless?
อุ้ยภาพดีมาก
Doing me regardless.
โอ้โหพี่คาริน่าสุดปัง
Why would I ever stop?
ใครเป็นกระต่ายไปแล้ว
Oh, you want to your glitter into gold. So why are you wasting your time?
เออน่ารัก
You should find some better seeds to sow.
มึงชอบสีผมหลิงหลิงมากเวอร์
They might grow one day, but
เอ้ยน่ารักจังอุ้ย transition ดีมากอะ
either way, I'm doing me regardless, and I don't care what you say about it. And it don't matter if you like it or not.
มึงแบบกูชอบที่มัน เด้งออกมาอย่างเงี้ยน่ารัก
I'm having all this fun, so why would I ever stop
โอ้น่ารัก
เอฟเฟกต์มา
doing me regardless?
เออ
No, I don't care what you say about it. And I'ma do it any way that I want. I'm having all this fun, so why would I ever stop doing me regardless?
สวย
Doing me regardless.
น่ารักเออ
อ๋อทำตาม
Why would I ever stop
เฮ้ยสวยเนอะ
doing me regardless?
โอ้ยน้องหมาน่ารักอ่ะอุ้ยบาร์บี้เวอร์
Doing me regardless.
โอ้ย อุ้ย
โอ้สวยกันทุกคนเลย
อืม น่ารักอ่ะเฮ้ยเพลงดีนะแม่
โอ้น่ารัก เออ
เออก็ทำไมล่ะอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ทำไมล่ะกูทำไมกูเหมือนหาเรื่อง <laughs> ใช่ใช่ใช่
คือทำไมล่ะ เออ เออมึงถามกูเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่คือเหมือนแบบเนื้อเพลงแบบ life มัน too short คือชีวิตมันสั้นแบบแกจะไปสนใจแบบคำพูดคนอื่นฉันก็ไม่สนใจอยู่แล้วก็ในเมื่อฉันมีความสุขแบบนี้เออเธอจะพูดอะไรหลังโทรศัพท์ก็เรื่องของเธอ
อืม ใช่ เออ
เออแต่เขาไม่ได้ร้อง energy นี้นะใช่
เออเออใช่ เอเนจีมึงมันเหมือนแบบเออ
เออ ก็จะตบแล้วเออใช่ใช่แต่ว่าน้องเขาทำให้
เออ
soft ขึ้นเออก็แบบเออก็เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมาบอกว่าแบบเฮ้ยชีวิตมันสั้นเอออย่าไปแบบ
อ่าอ่า อืม อย่าไปสนใจคำพูดเออ
แคร์คำพูดอื่นเลยอะไรอย่างนี้เออก็เนี่ยน้องก็ไม่แคร์ก็ฉันมีความสุขแบบนี้
เออ เออ
เออใช่ใช่ปะเออเราก็เห็นด้วยเออเราก็เห็นด้วยล่าสุดมึงแต่ชอบ
เออ
MV มากเลยเว้ยแบบมันน่ารักอ่ะ
น่ารักมากมันมุ้งมิ้งอ่ะเออ
เออ ใช่ใช่มันแบบมันน่ารักดีแล้วก็ดูแบบมันมีหลายแบบหลาย character ของเขา มีความบาร์บี้มีความอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเรา อะเห็นแต่น้องแบบว่าโอเคมาแบบลุคเท่ๆหน่อยใช่ไหมเปรี้ยวๆค่ะ
ใช่ค่างูเป
แต่ก็มีหวานๆถูกปะ
รี้ยวๆ อ่ะหวานหวานก็ม
แต่แบบอันนี้น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะโอ
ี ใช่อันนี้คือมาน่ารักเลยก็เลยแบบพอฟังอย่างเงี้ยก็แอบรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเพลงที่แบบไว้
้
ending ตอนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
เออเออ
เออแล้วก็แบบร้องแล้วก็แบบเล่นกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออน่ารักดีเนาะแล้ว
เออน่ารัก
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเนื้อเพลงแบบทุกท่อนเลยเว้ย
เออเออความหมายดี
เออจริงความหมายดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทำออกมาเป็น Eng version เพราะว่าแบบอ่ะก็ได้แบบทุกคนเข้าถึง
อ่าใช่ ใช่ฟังได้หมดอ่า
ถูกเอออ่ะประมาณนี้สำหรับ aespa comeback ล่าสุดอ่ะเดี๋ยวรอดูว่ารอบหน้าจะฆ่าอะไรถ้าไม่ใช่งู
อืม
<laughs> เพราะตอนนี้งูมันตายไปแล้วอะตกลงมันตายจริงๆใช่ไหม
เออสรุปเออคืองูตายแล้วถูกไหมอ่ะ
คือเออกูแค่รู้สึกว่าแบบเปิด MV มาก็งูตัวแค่นี้มึงตายแน่เลยเอาตายจริงก็คือแบบฆ่ากล่องดวงใจของงูตายไปเลยเว้ยแก
ใช่ไหมมันคือกล่องดวงใจไหมถ้าเราไม่ตีความใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะมันคือหัวใจงูไงแล้วก็พอฆ่าปุ๊บอีคนนั้นก็
ก็ตายหายไปเออ
สลายหายไปยังไม่ทันได้เห็นหน้าเลยเออเขาก็คงแบบเริ่มเรื่องใหม่แหละเพราะว่ากวางยามันก็ยิ่งใหญ่
อ่าอ่าอ่า
เอออ่ะโอเคก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปกวางยากันทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย